วัสดีนักเรียนชั้นป หนึ่งทับสอง ทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูแจ๋วจะพานักเรียนมาฝึกอ่านฝึกเขียนนะคะ วันนี้เราจะมาอ่านพยัญชนะชุดที่สอง วันนี้เราจะมาฝึกอ่านพยัญชนะชุดที่สองนะคะ ให้นักเรียนอ่านตามครูแจ๋วนะคะ ให้นักเรียนอ่านตามครูแจ๋วนะคะคำแรก คอ คอ งอ งอ ชอ ชอ ซอ ซอ ทอ ทอ นอ นอ พอ พอ ฟอ ฟอ อ้าว อีกหนึ่งรอบนะคะ กับการอ่านพยัญชนะบรรทัดแรก อ้าว ให้นักเรียนอ่านตามครูแจ๋วอีกหนึ่งรอบนะคะ ตัวแรกเลย คอ งอ ชอ ซอ ทอ นอ พอ ฟอ อ้าว ให้นักเรียนฝึกอ่านให้ได้นะคะ ฝึกอ่านออกเสียงให้ได้ ถ้านักเรียนอ่านพยัญชนะได้เมื่อนำสระมาประสม นักเรียนก็จะอ่านได้เร็วขึ้นนะคะ ต่อไปมาดูพยัญชนะบรรทัดที่สอง พยัญชนะบรรทัดที่สอง ม ม ย ย รอ รอ ถ้าครูแจ๋วกระดกลิ้นนะคะ คำนี้จะเป็นรอเรือ รอเรือนะคะ ต่อไป ลอ ลอ วอ วอ ฮอ ฮอ อ้าวอีกหนึ่งรอบนะคะกับพยัญชนะบรรทัดที่สอง ม ยอ รอ ลอ วอ ฮอ อ่าเมื่อนักเรียนอ่านออกเสียงพยัญชนะชุดที่สองได้ครบทุกพยัญชนะแล้วนะคะต่อไปวันนี้คุณครูแจ๋วจะพานักเรียนอ่านและเขียนคำที่สะกดด้วยสระอึ สระอึ อึ อ่าอึนะคะวิธีการเขียนสระอึซึ่งครูแจ๋วบอกวิธีการเขียนแล้วนะคะเริ่มจากเห็นลูกศรไหมคะเลขหนึ่ง เลขหนึ่งไปเลขสองหมุนมาเลขสาม เห็นไหมคะสระที่นักเรียนเห็นตอนนี้คือสระ อึ อ่าอีกหนึ่งรอบนะคะวิธีเขียนการเขียนสระอึนักเรียนเห็นไหมคะลูกศรเลขหนึ่งโค้งมา ไปเลขสองหมุนมาเลขสาม เรียกว่าสระอึอ่าต่อไป เราจะมาดูขั้นตอนที่หนึ่ง ขั้นตอนที่หนึ่งแจกลูกให้ผูกจำ เมื่อเราเรียนพยัญชนะมาแล้วออกเสียงพยัญชนะรู้จักพยัญชนะมาแล้วต่อไปเราจะมาแจกลูกกันนะคะ คำที่หนึ่งเลย อ้าวคือ คือ คอ อึคือ คือ คอ อึ คือ อ่านตามนะคะ ต่อไป คำที่สองงึ งอ อึ งึ งึ งอ อึ งึ คำที่สามทึ ทอ อึ ทึ ทึ ทอ อึ ทึ อ่ะทีนี้เราจะทวนอีกหนึ่งรอบนะคะ คำแรกเลย คือ คอ อึ คือ คำที่สองงึ งอ อึ งึ คำที่สาม ทึ ทอ อึ ทึ อ่าต่อไปดูคำต่อไปนะคะ คำต่อไปคำที่สี่ต่อจากเมื่อกี้นะคะ มึ มอ อึ มึ ออกเสียงตามคุณครูด้วยนะคะ มึ มอ อึ มึ รึ รอ อึ รึ รึ รอ อึ รึ ฮึ ฮอ อึ ฮึ ฮึ ฮอ อึ ฮึ อ่าทวนครั้งที่สามนะคะ มะ มอ อึ มะ รึ รอ อึ รึ ฮึ ฮอ อึ ฮึ อ่าวันนี้สระอึนะคะจะมีคำทั้งหมดหกคำมีคำทั้งหมดหกคำให้นักเรียนฝึกแจกลูกนะคะเมื่อนักเรียนอ่านแจกลูกจนคล่องแล้วต่อไปครูแจ๋วจะพานักเรียนอ่านเป็นคำ อ่านเป็นคำแต่ถ้านักเรียนยังไม่ได้หรืออ่านแล้วยังไม่คล่องจำยังไม่แม่นนักเรียนสามารถสะกดได้นะลูกนะอ่าแต่วันนี้ขั้นที่สองครูแจ๋วจะอ่านเป็นคำเลย คือ คือ งึ งึ ถือ ถือ มะ มะ รึ รึ ฮึ ฮึ อ่ะทวนอีกหนึ่งรอบนะคะคำแรกคือ งึ ทึ มะ รึ ฮึ เมื่อนักเรียนอ่านแจกลูกครบแล้วคล่องแล้ว นักเรียนก็อ่านเป็นคำ อ่านเป็นคำ จากนั้นสิ่งที่เราจะย้ำคิด เพื่อความแม่นยำในการเขียนเราจะต้องคัดลายมือลงในสมุดด้วยนะคะ คัดจำนวนคำสระอึวันนี้หกคำนะคะ ให้นักเรียนคัดลายมือลงสมุดของนักเรียนนะคะ จากนั้นส่งสมุดคัดลายมือมาส่งครูแจ๋วด้วยนะคะ วันนี้การอ่านการเขียนของเราพอแค่นี้ สวัสดีค่ะ